ตารางคะแนน volleyball ชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีวันที่ 8 ก.ค.68 volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีที่เมืองโอซิเยกประเทศโครเอเชียรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 2 ถึง 13 กรกฎาคม 2568 โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับโครเอเชียเจ้าภาพ อียิปต์ แคนาดา เม็กซิโก และเยอรมนี ซึ่งจะคัดเอาทีมอันดับ 1-4 ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปหลังแข่งขันครบตามโปรแกรมรอบแรก volleyball หญิงทีมชาติไทย มีผลงานชนะ 1 และแพ้ 4 เก็บมาได้แค่ 4 คะแนนจบด้วยการเป็นอันดับ 4 ของกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้าย ตารางคะแนน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก U19 กลุ่ม A อันดับ 1 โครเอเชียชนะ 5 แพ้ 0 นัด 13 คะแนน อันดับ 2 เยอรมนีชนะ 4 แพ้ 1 นัด 13 คะแนน อันดับ 3 เม็กซิโกชนะ 3 แพ้ 2 นัด 9 คะแนน อันดับ 4 ไทยชนะ 1 แพ้ 4 นัด 4 คะแนน อันดับ 5 แคนาดาชนะ 1 แพ้ 4 นัด 3 คะแนน อันดับ 6 อียิปต์ชนะ 1 แพ้ 4 นัด 3 คะแนน สำหรับ volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 รุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี จะคัดเอาอันดับ 1-4 ของแต่ละกลุ่มได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายขณะที่อันดับ 5-6 จะต้องหล่นไปเล่นในรอบจัดอันดับแทน